การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลเปิดขึ้นแล้วฮะซึ่งบุคคลที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายคนแรกเราพูดไปแล้วคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
แล้วก็อีกห้ารัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลคุณสุชาติชมกลิ่น
ครับ
นะฮะมีรัฐมนตรีอีกห้าท่านที่โดนไปวันนี้เราขอเริ่มที่ HIGHLIGHT HIGHLIGHT ที่ฟาดกันไปฟาดกันมา ขอเริ่มจากคุณประเสริฐก่อนคุณประเสริฐเนี่ยเป็นสสเพื่อไทยเขาพูดถึงเรื่องวัคซีนซิโนแวค
อืม
ซิโนแวค วันนี้ฝั่งฝ่ายค้านเนี่ย HIGHLIGHT เด็ดค่อนข้างจะเยอะฮะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้คุณฟัง HIGHLIGHT เด็ดที่พูดถึงคือเรื่องวัคซีนคุณประเสริฐจันสุเออจันสวงทองเนี่ยเขาเป็นสสโคราชหรือนครเออนครราชสีมาเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะฮะเป็นคนที่ออกมาพูดเรื่องวัคซีนซิโนแวคบอกว่าท่านพลเอกประยุทธ์และคุณอนุทิน
ค่ะ อืม
ให้ไปตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อซิโนแวคโดย HIGHLIGHT ที่คุณประเสริฐพูดคือ
เขาซื้อให้การจัดซื้อชิโนแวคในล็อต สิบจุดเก้า ล้านโดส ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม มีการจัดซื้อ สาม ครั้ง บริษัทคิดราคาค่าวัคซีนอยู่ในราคาที่ต่างกัน ครั้งที่หนึ่งคิด สิบสี่ เหรียญ ครั้งที่สองคิดที่ เก้าจุดห้า เหรียญ ครั้งที่สามคิด เก้า เหรียญ เอาราคาส่วนต่างที่ครม.อนุมัติ กับราคาที่องค์การเภสัชกรรมซื้อจริงจากบริษัท เอาผลต่างมาลบกันนี่ต่างกัน สี่สิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทย หนึ่งพันหกร้อยสาม ล้านบาท ท่านประธานครับ เงินจำนวนนี้อยู่กับใครครับ ทำไมท่านไม่อนุมัติ ครม.ไม่อนุมัติเงินงบประมาณตามความเป็นจริงที่บริษัทเขาซื้อให้เขาขายให้ การจัดซื้อชิโนแวค
นี่อ่ะฟังดีๆนะฮะหมายถึงว่าเอ๊ะทำไมราคาวัคซีนวัคซีนมันไม่เสถียร
มันแตกต่างกันจังอืม
มันแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
ครั้งแรกสิบสี่เหรียญ
ครับ
สิบสี่เหรียญวันนี้เราคูณที่สามสิบสอง
สามสิบเอ็ด สามสิบสองประมาณนี้
สามสิบสอง
ประมาณนั้นใช่ค่ะ
คูณไปนะสิบสี่เหรียญอยู่ดีๆครั้งแรกโอเคละเราเข้าใจเพราะเราต้องซื้อจัดซื้อจัดจ้างด่วน
ครับ
ค่ะ
สักพักครั้งที่สองเหลือเก้า เก้าจุดห้าเหรียญ
อืม
ถูกลงไปเกือบห้าเหรียญนะฮะ
ครับ
ห้าเหรียญคูณสามสิบกว่าคือร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบครั้งที่สามลงไปอีกลงไปอีกจุดห้าเหรียญเอาราคาที่ส่วนต่างของครม.อนุมัติกับราคาที่องค์กรเภสัชซื้อจริงตามบริษัทเอาผลต่างเนี่ยมาลบกันมันต่างกัน สี่พันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหมายถึงว่าบวกไปบวกมาเงินเนี่ยมันหายไปไหน หนึ่งพันหกร้อยสาม ล้านบาท
อืม
เงินจำนวนนี้เขาไปถามไปอยู่กับใครทำไมท่านไม่อนุมัติตามความเป็นจริงของบริษัทเขาซื้อให้เขาขายให้จากวลีเด็ดนี้กลายเป็นสภาค่อนข้างร้อนแรงเกี่ยวกับการจัดซื้อซิโนแวคอ้าวคนที่เราไม่ค่อยได้ยินเสียงเขามานานเหลือเกินคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่
ครับ
นายก
วันนี้นายกจะต้องอยู่เราจะเห็นการประชุมสภานายกจะนั่งคู่กับคุณอนุทินเลยนายกเขายืนตอบเรื่องอะไรว่ายังไงฮะ
ค่ะ
ฮะเขาตอบว่า อันนี้มีเสียงนายกไหมครับ
มีฮะ
อ่ามีนะฮะ โอเคครับ
แล้วผมสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำอะไรที่มันผิด นะก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ ก็มีเงินเดือนเท่านั้นแหละครับที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะ แล้วไม่เคยเรียกรับประโยชน์ใครทั้งสิ้น นะอันนี้ผมยืนยันด้วยได้นะ แล้วผมสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันนะ
อืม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 โอเคฮะ คือเขาก็ถามคือสสเพื่อไทยที่ก็ถามนายก
ครับ
ค่ะ
จากวลีเด็ดที่ว่าเงินพันหกร้อยล้านเนี่ยอยู่กับใคร
อา
นายกเขาก็ตอบแบบกว้างๆอ่ะอันนี้นายกเขาก็ตอบกลับมาตอบแบบกว้างๆว่าเรื่องเนี้ย ผมใช้ของผมทุกวันคือใช้เงินเดือนของผม
ครับ
อืม
นายกเหมือนแกน้อยใจอ่ะแกก็พูดว่าทุกวันนี้แกทำงานแลกเงินเดือนเท่านั้นแหละ นะนายกก็บอกมีเงินเดือนเท่านั้นแหละที่ใช้อยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
และไม่เคยได้รับผลประโยชน์ใครทั้งนั้นแหละ
อืม
ผมยืนยันได้
ค่ะ
ผมสวดมนต์ทุกวัน
อืม
ผมทำดีสวดมนต์ทุกวัน
ผมทำดีสวดมนต์ทุกวันเพราะฉะนั้นจะไม่ทำอะไรที่มันผิดฮะ ปรากฏวันนี้ HIGHLIGHT ยังไม่จบ พลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่านายก
อืม
ไม่รู้หรือใคร นะฮะ พลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยคนนี้เรียกว่าเป็นคู่ปรับนายกอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เป็นคู่ปรับนายกพลเอกประยุทธ์ HIGHLIGHT อยู่ที่คุณเสรีพิสุทธิ์เขาพูดว่ายังไง ยิ่งอยู่ยิ่งโกงอ่ะเป็นยังไงไปดูฮะ
อืม
คุณประยุทธ์ปีแรกนะเป็นหัวหน้าคอสอชเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยฟึดฟัดฟึดฟัดจะปราบคอร์รัปชันเอ๊ดีนะคะแนนลดมาถึงเจ็ดสิบหกลำดับมันดีขึ้นแล้วถ้ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะผมจะชมเชยคุณประยุทธ์และจะให้คุณประยุทธ์อยู่ต่อไปอีกอยากต้องการอยู่กี่ปีล่ะสามปีห้าปีสิบปีว่าไปเลยแต่มาดูอันดับคอร์รัปชันของประเทศไทยนะจากที่คุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยปีห้าเก้าเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งปีหกศูนย์เป็นเก้าสิบหกปีหกหนึ่ง เก้าสิบเก้าปีหกสอง หนึ่งร้อยหนึ่งปีหกสาม หนึ่งร้อยสี่สูงที่สุดกว่าทุกยุคทุกสมัยคือยิ่งอยู่ยิ่งโกงคุณประยุทธ์ปีแรกนะเป็นหัวหน้า
นั่น
อืม
เขาก็บอกคุณเสรีพิสุทธิ์ทำไมแรกๆนายกเออจากคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์มาเนี่ยที่แปดสิบห้าเราอยู่
ครับ
อืม
ที่อันดับแปดสิบห้าในประเทศที่มีการคอร์รัปชันมาถึงคนพลเอกประยุทธ์อุ้ยอันดับเราดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันดับเราดีขึ้นเป็นที่เจ็ดสิบหก
อืม
สักพักหนึ่งเอ้านายกอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ยเจ็ดปี
ค่ะ
เจ็ดสิบหกแล้วเราก็ขึ้นไปที่ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งปุ๊บเรากลับมาดีขึ้นหน่อยเก้าสิบหกแล้วก็เราขึ้นไปอีกเก้าสิบเก้าขึ้นไปอีกที่ร้อยหนึ่งเหมือนเดิมในปีหกสองปีหกสามนี่เราขึ้นไปร้อยสี่เขาก็เลยบอกเฮ้ยทำไมยิ่งอยู่ยิ่งโกง
สูงที่สุด
นอกจากนั้นคุณเสรีพิสุทธิ์ยังพูดถึงเรื่องการจัดการงบกองทัพอีกด้วยนะฮะ ปรากฏครั้งนี้ช็อตแรกที่นายกพูดถึงท่านเสรีพิสุทธิ์เราไปดูว่านายกสวนกลับว่ายังไง
ที่ผมจะไม่ต้องพูดกับท่านนี่เพราะว่าท่านเป็นรุ่นพี่ผม ท่านก็พูดอยู่เสมอท่านเป็นรุ่นพี่เท่านั้นปีเท่านี้ปี นะครับน้องนุ่งอะไรก็เคารพอยู่อะไรอยู่ก็ระวังแล้วกันวันหน้าเขาจะไม่เคารพก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเขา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 คิดเป็นแล้ววันนี้เด็ก
นั่น
อืม
ผมต้องพูดกับท่านเพราะท่านเป็นรุ่นพี่ของผม
ค่ะ
นะเป็นท่านนั้นปีเท่านั้นปีก็ระวังแล้วกันวันหน้าเขาจะไม่เคารพก็ไม่รู้เหมือนกันเขาคิดเป็นแล้วนะเด็ก
เออ
อีกหนึ่งช็อตที่นายกพูดกับคุณเสรีพิสุทธิ์แล้วคือฮามากในโลกโซเชียลวันนี้ในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปกันเยอะแยะมากมายมหาศาลเหลือเกินอ่ะไปดูกันฮะ
อาจจะประสบการณ์ต่างกันเพราะท่านเป็นแค่ผู้บัญชาการนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ประสบการณ์อาจจะต่างกันนะที่ท่านอ้างว่าผมไม่รู้เรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ อาจจะประสบการณ์
นั่น
อืม
คือคุณเสรีพิสุทธิ์เคยเป็นผู้ผบตรมาก่อน
ครับ
ค่ะ
นะเขาบอกแม่ประสบการณ์เนี่ยมันอาจจะต่างกัน
อืม
เพราะว่าท่านเป็นแค่ผบตร
ผบตร
ใช่
แต่ผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อืม
ที่คุณอ้างว่าไม่รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นวลีเด็ดที่มีคนเอาไปแชร์กันเหมือนกัน
ครับ
คุณมงคลกิจฮะถือว่าเป็นอีกองค์ประชุมสภาที่ประท้วงวุ่นไปหมดเลยฮะให้ถอนคำเสียดสีนะครับแล้วก็เออสส เต้เรียกว่าอภิปรายไม่จบไปดูซิวันนี้ก็บอกว่าเต้ป่วนสภายังไงไปดูกันฮะ
เดี๋ยวผมขอถอนคำพูดคำว่านายกเป็นคนหน้าทุเรศนะครับ
ครับ
อบอกว่านายกรัฐมนตรีก็ทำงานแบบ work from home หน้าบัตรสีสิ้นดีจริงๆครับโอเคครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ผมขออนุญาตประท้วงต่อเนื่องครับผมหน้าบัตรสีก็ไม่ได้ครับ ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเป็นผู้แทนราษฎร ครับรังสิกรที่มาตอนนี้กับพรรคภูมิใจไทยครับและก็เป็นคนที่เลือก ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับพอ พอแล้วครับ
ครับผมขออนุญาตครับ
บอกบอกแค่แค่ประท้วงแค่ไหนนะ คำว่าบัตรสีนี่
ประท้วงท่านประธานครับ
มันแปลว่าอะไร ท่าน
บัตร
ก็คิด
บัตรสีก็คือสีที่มีบัตรไปบัตรมาครับ
มันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะเพราะว่า เอาเปลี่ยนอีกคำสิครับมีผู้ประท้วงครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
โอเคครับผมเปลี่ยนครับนายกเป็นคนดีแล้วกัน
ไม่ไม่ถึงขนาดประชดอย่างนั้นหรอกครับ
คือหมายความว่าดีหมายของผมหมายความว่าเกรด A B C D ครับ
นั่น
อ๋อ เกรด A B C D
ครับ
ฮะก็เต้ก็วันนี้ก็ค่อนข้างจะเออปั่นป่วนเหมือนกัน
ปั่นป่วนป่วนสภาเหมือนกันครับ
วันนี้ค่ะใช่
ปรากฏคนก็พูดอีกเรื่อง work from home ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายกเนี่ยควรจะต้องออกมาไปโรงพยาบาลสนามบ้างนะ
From home
อืม
อืม
ไปเยี่ยมประชาชนบ้างนะ
ไปดูประชาชนหน่อยที่เขาป่วย
จริงๆนายกเนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยว่าทำไมนายกอะอยู่แต่ที่บ้าน
อืม
ที่จริงแล้วเป็นนายกไม่ต้อง work from home หรอกเพราะผู้นำประเทศแต่ละประเทศเขาก็ออกมาหมด
อืม
ออกไปดูซิว่าโรงพยาบาลเป็นยังไงโรงพยาบาลนู่นเป็นยังไงมีคนบอกนายกต้องออก
ค่ะ
ปรากฏว่า นายกตอบว่าผมเนี่ยเหรอจะไม่นึกถึงประชาชน
อืม
ลองไปฟังนายกพูดกันฮะ
จะบอกว่าผมไม่นึกถึงประชาชนเหรอผมนึกถึงเขาทุกวันน่ะ นะทุกวัน ท่านบอกว่าผมไม่ทำงานอะไรนะ work from home ช่วงนั้นนะที่ผม work from home จริงๆสิบสี่วันน่ะเพราะคนข้างผมเขาติดโควิด หมอเขาสั่งให้ผมต้องทำงานที่บ้าน นะครับวันนี้เรามีมาตรการที่ทุกคนสามารถทำงาน work from home ได้ก็ตามความเป็นอาทิตย์นึงเนี่ยผมทำงานเกือบทุกวันน่ะที่ทำเนียบอ่ะ นะ แต่เป็นการประชุมทางออนไลน์ ทาง video conference กับหน่วยงานทุกหน่วยงานได้ตลอดเวลา นะติดต่อกันทางวิดีโอคอลทางไลน์ทางอะไรก็ติดต่อกันหมดทุกวันการทำงานวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือโลกยุคใหม่แล้วบอกว่าผมไม่นึกถึง
วิดีโอคอล video conference
เขาบอกว่าแกบอกโอเคไอตอนสิบสี่วันน่ะนะแกกักตัว
อืม ครับ
ค่ะ
แกกักตัวอยู่สิบสี่วันเพราะคนรอบตัวแกติดโควิดแกก็กักตัวแกสิบสี่วัน
ติดโควิด ที่แกไปภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตอนนั้นไงใช่ไหมที่มีคนติดโควิดแล้วก็ใกล้ชิด
อ่า
ใช่
แต่ปรากฏว่าตอนนี้แกบอกแกทำงานทุกวันแต่งานทำงานแบบโลกยุคใหม่
ครับ
อืม
ก็คือประชุมซูม video call video conference แกก็ทำไป
อืม
นะฮะปรากฏอีกหนึ่ง HIGHLIGHT ที่วันนี้คนแชร์กันเยอะเหลือเกินความรักความห่วงใยที่นายกประยุทธ์เขาพูดถึงประชาชนฮะไปฟังกันฮะ
ถึงประชาชนที่บ้านนะครับท่านได้ฟังผมอยู่ตอนนี้ ท่านดูหน้าผม ท่านฟังผมผมพูดจากหัวใจของผม ผมพูดจากสมองที่ท่านวันน้อยเนี่ยของผมเนี่ยออกมานะ แต่ท่านอย่าลืมว่าผมมีประสบการณ์มา หกเจ็ด ปีมาแล้ว ฝาก
แกคงน้อยใจ
อืม
อืม
แกเอาน้อยอกน้อยใจแกพูดเลยว่าท่านดูจากหน้าของผมท่านฟังผมผมพูดจากหัวใจของผมผมพูดจากสมองที่อันน้อยนิดออกมา
อืม
นี่ เขาว่าอย่างนั้น
อ่ะนี่ท่านว่างั้นต่อ
ท่านอย่าลืมว่าผมมีประสบการณ์มาเนี่ยมาก หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะ ยังไม่จบฮะวันนี้ปรากฏว่าอีกหนึ่ง HIGHLIGHT คือคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาตินะเขากล่าวถึงคุณภาพชีวิต คนไทย ก็คือพวกเราเนี่ย
ค่ะ
ในสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นยังไงอ่ะลองไปฟังกันดู
เป็นผู้คนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้พอมีภัยท่านก็หนีเข้าค่ายปล่อยให้ประชาชนอยู่ตามยถากรรมหรือท่านเห็นประชาชนเป็นพวกคนไร้ค่า เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาบอกว่าคนไทยเสียภาษีเหมือนอยู่สวิต แต่คุณภาพชีวิตเหมือนโรฮิงญา สรุป สิ่งที่ผมพูดมาต้องขอยืนยันว่าปัญหาทุกอย่างรากเหง้ามาจากพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้นคนที่ชื่อ
นี่นะฮะคือการประชุมรัฐสภา
เสียภาษีเหมือนอยู่สวิต
HIGHLIGHT เหล่านี้เราจะมีการตัดที่จริงแล้วก่อนที่เข้ามาคุณเอออนุทินมีการตอบเรื่องซิโนแวคแล้วพรุ่ง
ค่ะ
ครับ
นี้คงจะมีเราเราคงจะเห็น HIGHLIGHT เพราะการประชุมสภาครั้งนี้กลายเป็นแบบว่า HIGHLIGHT เยอะ
ครับ
แล้วออนไลน์แชร์กันเยอะเหลือเกิน
ก็ถือว่าร้อนแรงเพราะคนตัดไปแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์ค่ะ
อืม
จริงๆเด็กวัยรุ่นให้ความสำคัญจริงๆอ่ะนะฮะวันนี้มีการคุณอนุทินตอบมาตอบเรื่องซิโนแวคมีหลายๆอย่างเราเชื่อว่าในสี่วันนี้จะต้องมี
อืม
HIGHLIGHT ในสี่วันนี้เราก็จะมี HIGHLIGHT มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ค่ะ
แต่ถือว่าวันนี้เขาบอกนายกควบคุมอารมณ์ได้ดี
อืม
อืม
สังเกตว่านายกไม่ปืดปาดวันนี้แก soft ภาษาชาวบ้านคือแกเหมือนแก soft แกเหมือน
ไม่ขึ้น
เบา
แกน้อยอก
ไม่ขึ้น
ลงเบา
น้อยใจ
ง่ายวันนี้ไม่
ลง
วันนี้ไม่ขึ้น
ขึ้น
อืม
นะฮะ